ก็ไม่รักน้องนิดก็ไม่รักก็ไม่รักโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมไม่อยากคุยครับอกหักครับน้องนนท์ก็ไม่รักน้องอำก็ไม่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับน้องสแตมฟีเวอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Ford ราชพฤกษ์พระราม ห้า ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะสแตมจะพามาชมนะคะ ชุดแต่งนะคะในรุ่น Stormtrak ของเรานะคะ คันนี้นะคะ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้เป็นตัวสีขาวนะคะ เรามาพร้อมชุดแต่งนะคะ รอบคันไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือว่า ดุ ถึกบึกบึนเลยคันนี้ เพราะว่ามันเป็นคันที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ คันนี้คือแบบถ้าเห็นตัวสแตมแล้วคือตัวเล็กกว่ารถไปเลยนะคะ คันนี้นะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่สายลุยสายแบบออฟโรดนะคะ ต้องดูคลิปนี้แล้วนำไปพิจารณาในการแต่งของรถตัวเองได้เลยนะคะ วันนี้นะคะสแตมจะพามาแนะนำนะคะ อย่างแรกเลยรถคันนี้นะคะเขาแต่งอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะแต่งเป็นตัวในส่วนของแปลงหน้า Raptor ของเรานั่นเองนะคะ ถ้ามองไกลๆเนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าคันนี้ Stormtrak หรือว่า Raptor เพราะว่าพอใส่แล้วเนี่ยมันคลับคล้ายคลับคา Raptor นะคะอ่าคันนี้นะคะแต่งคล้ายๆทรง Raptor เลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้า Ford แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ แอล อี ดี สามจุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวอักษรอะคริลิกด้านบนนะคะ ตัวนี้ Ranger นะคะ แล้วก็กระจังหน้าเขาจะมีการดีไซน์นะคะ จะมีแบบ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นตัวรังผึ้งหรืออ่า ค่ะอ่ะพี่ๆลองเรียกดูนะคะ ว่ามันเรียกว่าอะไร อันนี้หนูชอบเรียกแบบความโป่งรังผึ้งนะ พี่ๆมาสอนได้นะคะใต้คอมเมนต์ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นกันชนด้านหน้าแบบลักษณะแบบนี้เลยนะคะ การดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เพราะว่าหลายๆคลิปอาจจะเห็นแล้วแหละว่าตัวอ๋อของชุดแต่งอ่า Raptor นะคะ มีหน้าตาแบบไหน แต่ว่าวันนี้ที่เราพามาชมกันเนี่ย เพราะว่าคันนี้เขาแต่งแบบสายลุยจริงๆนะคะ พอใส่แล้วหน้ามันใหญ่มากเลยนะ พี่เห็นไหมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะก็อ่าเขามีตัวเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็รองรับของในทุกๆรุ่นอยู่แล้วนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ที่จะเป็นชุดแต่งของ Raptor นะคะ เดี๋ยวเราพามาชมด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะคิ้วล้อของเขานะคะ เป็นขนาดหกนิ้วนะคะ จะมีสามนิ้ว แล้วก็หกนิ้วนะคะ ก็ลักษณะก็แตกต่างกันกันไปนะคะ จะมีแบบฟันเฟืองด้วย แล้วก็จะมีแบบเรียบนะคะ แบบนี้ แต่ว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าใส่เป็นตัวแบบหกนิ้วนะคะ ขนาดตัวนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ยางของเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นล้อขนาดขอบยี่สิบนะคะ ตัวนี้นะคะยางของเขาเนี่ยมีหน้ายางที่แบบกว้างมากเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะ สามสิบสามคูณสิบสองนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็คันนี้ยกสูง สอง นิ้วใส่ปีกนกนะคะ แล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคลงนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยไปเลยนะคะ คันนี้แบบสุดจริงๆสำหรับพี่ๆนะคะ ที่ดูอยู่แล้วอยากแต่งแบบนี้นะคะ พี่อยากใส่แบบโช้ค Profender อะไรอย่างเงี้ย สามารถแจ้งน้องสแตมมาได้เลยนะคะเลยนะคะ เพราะว่าเราจะพา พี่ๆนะคะ มาชมคลิปสแตมแล้วแบบพี่อยากแต่งแบบนี้สแตมจะแบบให้พี่ๆแบบรู้สึกแบบเฮ้ยต้องซื้อแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย น้องมันแบบรีวิวมาหลายคันและคันนี้แหละต้องเป็นของฉัน เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังบ้านนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาสแตมยังไม่ได้อ่าแจ้งไปนะคะ ตรงฝากระโปรงตัวนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นตัวอ่าของ Raptor เข้าไปด้วยนะคะ เขาเรียกว่าสกู๊ปนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบเล็กๆนะคะ กิมมิคของเขาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ใส่เป็นตัวเบ้ารองมือจับนะคะ ตัวนี้ก็เปิดปิดได้สะดวกสบายนะคะ กันรอยได้ดีเลยนะคะ ก็สำหรับพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายติดไปมันอาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆ แต่ก็ช่วยทนุถนอมตัวรถได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมด้านในของตัวรุ่น Stormtrak นะคะ ก็การดีไซน์ภายในนะคะ จะก็จะมีในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถ ใช้งานได้อย่างดีนะคะ Ford นะขึ้นชื่อพวงมาลัยไฟฟ้าหน้าจอเขานะคะ สามารถ เชื่อมแอปพลิเคชันนะคะ จะไม่ว่าจะเป็น Android หรือ Apple นะคะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เรามีวิธีการสอนด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนของเขานะคะ จะเป็นราวหลังคาที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ถึง สี่ ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าเราจะขนสัมภาระไปลุยป่าเดินเขาขึ้นบกลงห้วยมีของหนักแค่ไหนเราบรรจุได้แบบว่าหนักสุดๆไปเลยนะคะ คันนี้นะคะ ของเขารองรับได้ถึงแบบเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่ามีโปรโมชั่นหลายๆโปรโมชั่นด้วยนะคะ แล้วก็รถของเขาเนี่ยสมกับราคาจริงๆเลยนะคะ และด้านหลังของเขาเป็น roll bar นะคะ ปรับได้ถึง สาม ระดับเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับมาแบบ หนึ่ง สอง สาม นะคะ มันจะมีล็อกอย่างนี้นะ อ่า ถ้าเราดึงออกมามันก็สามารถปรับได้ ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไร ตัวนี้ช่วยเรื่องในการที่เราเดินทาง หรือว่าเราอ่าแบบว่าใส่ขนเรือบ้าง หรือว่าจะใส่แบบพวกจักรยานอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแบบปรับระดับแล้วก็ใช้เป็นแบบ ยึดล็อกได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่ เป็นคนที่เดินสายแคมปิ้งหรือว่าขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ ก็ในไม่ว่าจะเป็นอ่าสมรรถนะของเขานะคะ แล้วก็การขับขี่ของเขานะคะ แล้วก็เรื่องตัวรถเนี่ยถือว่าแบบสุดยอดไปเลยนะคะ ของรุ่น Stormtrak ของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor นะคะ ตัวนี้นะคะก็ที่สแตมแจ้งไปต้นคลิปว่าคันนี้เนี่ยเขาจะแต่งให้เหมือนตัว Raptor ถามว่าเหมือนไหมก็เกือบเหมือนนะ แต่ก็มีแบบโลโก้คำว่า Stormtrak อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ และด้านท้ายของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ ติดเป็นตัว Roller Lid เข้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ Roller Lid ใช้งานอย่างไร ตัวนี้จะมีทั้งแบบไฟฟ้าแล้วก็ตัว manual นะคะ ตัวนี้นะคะ คุมกันน้ำได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อ่า ใส่ไปแบบใส่ของนะคะ แบบว่ากันฝนกันอะไรอย่างเงี้ยเราล็อกได้ล็อกกับตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะคะ เพราะว่าเรามีกุญแจให้อยู่แล้วนะคะกันขโมยได้นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ครอบฝาท้ายของเขาเป็นตัว Ford แบบใหญ่นะคะ สีดำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เว้นอ่าเว้าโลโก้ตรงนี้คำว่า Ford ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ Ranger แล้วก็ติดอักษรอะคริลิกเพิ่มเข้ามานะคะ เป็นแบบนูนๆขึ้นมาเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะคะ ด้านท้ายว่าอยากได้เป็นสีอะไร เรามีหลากสีให้กับลูกค้าเลือก Ford เนี่ย แต่งตามใจลูกค้าได้เลยนะว่าชอบสีไหนนะ เราจัดการให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองเราไม่ต้องแบบ basic ได้นะ แบบดำขาวขาวดำเท่านั้นเรามีหลากหลายจินตนาการมาได้เลยเหนือแต่งให้เลยนะคะ เพราะว่าสแตมจะมีสโลแกนนะคะรถลูกค้าก็เหมือนรถสแตมเหมือนรถในครอบครัวนะคะ จะแต่งให้สวยแล้วก็แบบดุไปเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็กันชนท้ายของเขานะคะ ตัวนี้เป็นของ Hamer นะ ตัวเนี้ย เป็นแบบที่ติดติดกันอะส่วนใหญ่ Hamer เนี่ยจะค่อนข้างที่จะลูกค้าจะตอบโจทย์มากนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะลายแบบนี้นะคะ เขาจะมีไฟตรงนี้นะคะ โลโก้เขาจะมีไฟตรงอ่าป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ Hamer เนี่ยเขาจะมีทั้งกันชนหน้ากันชนท้ายนะคะ แล้วก็ roll bar แต่ว่าตัวนี้เรามี roll bar ที่มากับโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มเติมตัวกันชนท้ายเข้าไปเพื่อให้มันดูดุเพราะว่าข้างหน้าเราอยากแปลงโฉมเป็นตัว Raptor เห็นไหมการแต่งรถเนี่ยที่หลายๆคลิปอะที่สแตมเอาให้ดูนะคะ ก็คือว่ามันแต่งหลากหลายการ detail มากๆเลยอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนแบบจัดมาเดี๋ยวสแตมแบบจัดการให้นะคะ เรื่องชุดแต่งลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะหรือหรืออยากได้แบบเรียบหรูดูแพงอันนี้ก็ทำได้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ดูคลิปแล้ว แล้วแบบรู้สึกว่าคันนี้แหละที่ตอบโจทย์อยากใส่ลุยพี่ชอบแบบแคมปิ้งพี่อยากแบบอยากได้มันคันใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ก็หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นก็ให้พี่ๆนะคะ ลองโทรมาหาสแตมนะคะอ่าศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สอง หก สาม เก้า ห้า แล้วก็เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ ถึงที่บ้านเลยนะคะ ทั่ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ หรือมีการรองรับในการที่ไปส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ สมมติว่าลูกค้าไม่สะดวกมาที่รับที่โชว์รูมแล้วก็มีรถนะคะ ไปส่งที่บ้านนะคะ หรือจะให้พี่เซลล์นะคะ หรือน้องสแตมขับไปส่งอันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อยากได้โปรโมชั่นที่ดีๆ และจุใจแบบรับรถแล้วรู้สึกไม่ผิดหวังนะคะ ต้องติดต่อที่สแตมนะคะ เดี๋ยวย้ำเบอร์อีกรอบนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สอง หก สาม เก้า ห้า และก็มาพบกันนะคะ